สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะฮะ ก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวโปรตีนตัวหนึ่งฮะ ผมเห็นว่าน่าสนใจดี เพราะว่ามันเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ย เรียกว่าวีแกนอ่ะกินได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือบอกว่าเขา เคลมว่าเขาเนี่ยเด่นเรื่องวัตถุดิบเรื่องผงฟักทองสกัดน้ำมันนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ อันนี้ผมไม่พูดเองนะ เนี่ยเขาเคลมตัวเองจากข้างกล่องเลยนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อ Vita Plant Geo Brand เนี่ยฮะ ยี่ห้อนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่านจากข้างกล่องก่อนแล้วกัน ว่าเขานอกจากสิ่งที่ผมสนใจเนี่ยเขามีอะไรบ้าง เออก็คือเนี่ยเขาครับเขาจะเก็บรักษาได้มาสองปี แล้วก็หนึ่งกล่องเนี่ยนะครับมีประมาณเจ็ดซองหนึ่งซองนี่ก็ผสมน้ำสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับต่อหนึ่งซอง อันนี้เนี่ยผมได้แก้ว shake มาด้วย เพราะว่าเนี่ยที่ Vita Plant เนี่ยเขาเหมือนว่าจะมีโปรโมชั่นบอกว่าซื้อรู้สึกจะซื้อสามกล่องนะตอนนี้ผมได้มาเนี่ยสามกล่องคือจะได้แก้ว shake มาด้วย แต่โปรโมชั่นเนี่ยเราเช็คอีกทีนะฮะว่าว่ามันยังไงเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง แต่มันว่าอ่ะผมได้แก้วมาด้วยแล้วกันแก้ว
Okay.
shake เนี่ยนะครับ เป็นของน่าจะเป็นของบริษัทในเครือเขานะครับ อีกอันหนึ่งคือ Red Collapse เนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า โอ้ ซองค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ นี่ซองนี่ นี่ฮะหนึ่งกล่องนี้มีเจ็ดซอง แพ็คมาค่อนข้างดีนะฮะ มีซองกันชื้นให้ด้วยข้างใน หนึ่งซองเนี่ยมันประมาณสามสิบห้ากรัมนะครับ เขาเคลมว่าหนึ่งซองเนี่ยให้โปรตีน ยี่สิบสี่ มิลลิกรัม ต่อการผสมน้ำ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร อ่า นี่เขาเขียนไว้อยู่นะฮะ ไม่ต้องใช้น้ำเย็น ทีนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมด้วย เพราะว่า มันเป็นโปรตีนจากพืชที่ราคาค่อนข้างสูงนะฮะ เราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันแพงยังไง อันนี้คือแต่เขาเคลมนะฮะว่าวัตถุดิบเขาเนี่ยโอ้โหไฮโซมาก อันนี้ผมเลยบอกว่าไม่ผมกลัวพูดผิดนะ ผมเลยแบบจดมาด้วยว่ามันมีส่วนผสมจากอะไรบ้างครับ นอกจากเด่นเรื่องของฮาเซลนัทเนี่ย แล้วก็ไอ้ผงฟักทองนำเข้าของเขานะครับ ที่เขาเขียนข้างกล่องว่าผงฟักทองสกัดนำเข้าจากเนเธอร์แลนด์เนี่ย จริงๆเนี่ยส่วนผสมในกล่องในในในผลิตภัณฑ์ที่เรากินเนี่ยนะฮะที่เราจะกินเนี่ย มันจะมีฟักทอง มีข้าว มีคินัว ถั่วชิกพี อัลมอนด์ ข้าวโอ๊ต แล้วก็ถั่วลันเตา คือพูดหลายอย่างเนี่ยมันเป็นพืชที่จะให้โปรตีนทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วผมก็ดูเนี่ยคือเขาเป็นโปรตีนพืชที่ผสมแคลเซียม หนึ่งพัน มิลลิกรัมอยู่ในนี้ เอาเป็นว่าเนี่ยนอกจากได้โปรตีนแล้วเนี่ยคือมันมีวิตามินมีใยอาหารเนี่ยค่อนข้าง เยอะ ทีเดียว แต่ทีทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญเนี่ยคือผมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นะครับ เอออีกอย่างหนึ่งที่ผม คิดว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยเท่าที่เวที่ผมกินมาเนี่ยนะคือบอกว่าผมลองอ่านดูเนี่ย คือตัวเนี้ยโซเดียมต่ำมากนะมีแค่ประมาณสิบมิลลิกรัมเอง ถ้าเทียบกับเวเจ้าอื่นๆเนี่ยโซเดียมค่อนข้างสูงนะฮะแม้แต่เว เวย์นมที่ขายตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยผมเคยลองอ่านดูแต่ผมยังกินอยู่นะ เพราะมันสะดวกแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย เออนี่ก็น่าสนใจคือมันเป็นโซเดียมที่ให้โซเดียมต่ำดีสิบมิลลิกรัมเองนะครับ น้อยกว่าเจ้าอื่นเยอะคือการกินโซเดียมไม่เยอะเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีหรอกเท่าไหร่นะฮะอืมคือโซเดียมมันก็ช่วยถนอมอาหารนะใช่แต่ว่ากินมากไปก็ไม่ดีเพราะว่ามันจะ ส่งผลกระทบต่อโรคไตนะครับคนกินเค็มมากๆเนี่ยนะฮะโซเดียมเนี่ยมันจะมี มันจะมีอยู่ในพวก อาหารเค็มด้วยอาหารญี่ปุ่นผมก็ชอบกินอยู่ <laughs> ก็พยายามเผาๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชงดีกว่าอันนี้เนี่ยแก้ว แก้วเขาบอกว่าแก้วเชคเนี่ยเขาเคลมว่าใส่ได้สี่ร้อยมิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวเราจะลองชงดูก็คือหนึ่งซองเนี่ยก็จะประมาณใช้น้ำประมาณสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรก็ประมาณครึ่งแก้วครึ่งแก้วเชคนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ จะเริ่มจากการชงด้วยน้ำธรรมดาเนี่ยแหละ ชงด้วยน้ำธรรมดาเลยอ่ะเราจะใส่ไปครึ่งแก้วนะฮะ อ่านี่เห็นไหมครึ่งแก้ว เออผมว่าจะใช้กรรไกรตัดนะ ซองนี้เขาออกแบบมาดีนะครับผมมีพร้อมฉีกเลยนะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเพราะเนี่ยตรงนี้มีซองพร้อมฉีกเลยเนี่ยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะแกะดู ก็แกะง่ายมากเลย เดี๋ยวลองเขย่าดูครับว่าจะละลายง่ายหรือเปล่า อืมหอมเลยนะมันหอมกลิ่นกลิ่นถั่วฮาเซลนัทอ่ะ อืมรสดีอยู่นะฮะคือมันไม่ เรียกว่าไม่หวานอะไม่หวานมาก รู้สึกว่ามันจะไม่ใส่น้ำไม่ผสมน้ำตาลเลยครับอ่ะจริงด้วย คือ ไม่ใช้สารให้ความหวานด้วยไม่มีน้ำตาล gluten free นะครับไม่มีคอเลสเตอรอลด้วย คือ perfect มากคือมันเหมาะกับคนที่รักสุขภาพมากก็คือว่าไม่มีไม่ค่อยมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในในนี้เลยดีกว่าเรียกว่าจะไม่มีเลย ได้ไหมมันก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่าถ้ามีมันคงน้อยมากอะ กินเงี้ยไม่สะใจเดี๋ยวผมขอเติมน้ำแข็งหน่อยว่ามันจะอร่อยไหม อันนี้ผมลองใส่น้ำแข็งเพิ่มนะฮะ ก็โอเคนะคือผมว่ามันมันกินแทนน้ำเปล่าได้เลยอ่ะ อืม โอเคดีนะฮะ
Okay.
ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีนะ ในความคิดผมก็คือเพราะว่า ให้โปรตีนมา ยี่สิบสี่ กรัมบนหนึ่งซองนะครับอืมแต่ซองเขาก็ใหญ่ใช้ได้นะคือถ้าคนต้องการโปรตีนที่บอกว่าเร่งด่วนเนี่ย ผมว่าโอเคเลย แล้วเหมือนกับว่าถ้าเอาโปรตีน shake เนี่ยคือใส่กับนมถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ shake shake เนี่ยกินเนี่ยโปรตีนยิ่งเพิ่มเข้าไปใหญ่อันนี้คือเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการเพิ่มโปรตีนอย่างไวๆเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ชงน้ำธรรมดาไปแล้วเดี๋ยวคราวนี้จะลองชงน้ำเย็นดูบ้างนะครับว่าเป็นไง นะครับเนี่ยผมเอาน้ำเย็นมา เดี๋ยวมาแกะอีกซองหนึ่ง ซองแกะง่ายนะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้กรรไกรเลย อันนี้คนดีไซน์นี่ดีอยู่ เดี๋ยวจะลองใช้น้ำเย็นนะครับ สองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรก็ประมาณหนึ่งแก้วเนี่ยแหละครับ อ่าเนี่ยนะถ้าเราทิ้งไว้มันจะไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ ชงในน้ำเย็นเนี่ยผมว่ามัน จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะในการ ละลายโปรตีนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองแก้วเชคดีกว่า นี่แก้วเชคที่ใส่น้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ อืม ก็ใช้แก้วเชคอะดีกว่าคือว่าแก้วเชคเนี่ยมันช่วยละลายได้ดีกว่านะฮะ ก็คือประโยชน์ของการมีแก้วเชคเนี่ยดีกว่าใช้ช้อนคนตรงนี้แหละฮะมันสะดวกด้วย เดี๋ยวผมใส่ไปให้หมดเลย ผมลองดื่มดูนะครับ เนี่ยดูเนี่ย รู้สึกว่า ชงด้วยน้ำเย็นอ่ะจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเพิ่มมันยังเรียกว่ามันละลายแบบละลายโปรตีนได้ค่อนข้างช้าเนี่ยมันละลายไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังแบบ เห็นเป็นก้อนๆอยู่นะครับทางที่ดีเนี่ยละลาย ผงโปรตีนเนี่ยครับใช้น้ำในอุณหภูมิปกติดีกว่านะครับ จะดีกว่าแล้วก็แก้วเชคด้วยสะดวกดี <laughs> แต่ถามว่าชอบไหมผมชอบนะกลิ่นฮัสเซลนัทมันหอมดีอ่ะอืมกินง่าย คนไม่ชอบหวานเนี่ยผมว่า คือคนต้องการลดความอ้วนเนี่ยหรือไม่ชอบหวานเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะ แล้วก็เหมือนว่ากินแบบ แทนอาหารเช้าหรืออาหารมื้อด่วนๆได้เลยเพราะว่าหนึ่งซองมันให้กับโปรตีนเนี่ย ยี่สิบสี่กรัมมันวันนี้ผมก็กินมาแล้วสองซองสี่สิบแปดกรัมเกือบห้าสิบกรัมนะครับก็ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ในการที่จะเพิ่มโปรตีนเร่งด่วน โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทานโปรตีนตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะหาโปรตีนดีๆมารีวิวกันอีกนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ